ข้าวผัดน้ำพริกกะปิ
อืม
กุ้ง เฮ้ยทำไมแข็งแรงอย่างนี้วะ
พี่เล่ครับ
เอาไม่รอกูเลย
นี่มองกล้องด้วย
ว้าว
มองกล้องด้วย
ดีไหมดีไหม
อร่อยมากครับทุกคน
ใครให้พี่ซีตามไง
ยัง
สุดยอดสุดยอด เอมิกาเข้าครัว
วันนี้เมนูที่เราจะทำมันก็ไม่ได้ยากหรอกมันจะ complicate ขึ้นนิดหน่อย
มีหลายขั้นตอนนิดหน่อย
นิดๆคือ
ข้าวผัดน้ำพริกกะปิ กุ้ง
อืม ทีอ่ะ
ไม่ใช่ปลาทูวันนี้เราจะใช้กุ้งนะคะ
โอ้ยกุ้งตัวเริ่มเลยอ่ะ
ดิฉันเลือกมากับมือ
ตัวใหญ่มาก
การทำน้ำพริกเนี่ยอะไร
อะไรไม่ได้พูดอะไรก็ฟังอยู่
แล้วทำหน้าอย่างเงี้ย นี่คือฉีดโบท็อกหน่อยไหมหรืออะไรเพราะหันไปทีไรหน้าเธอเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยฉันก็เลยไม่รู้ว่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่าส่วนน้ำพริกกะปินะคะเดี๋ยวเราจะมาตำกันเองก็จะต้องมีกะปินะคะอันนี้ซึ่งกะปินี้เราเพิ่งได้จากพี่กล้วย
หอม
ก็จะมาจากระยองก็เป็นกะปิที่หอมตอนแรกจะเอาไปห่อใบตองแล้วก็เอาไปเผามันก็จะได้
ชอบ มันก็จะหอมขึ้น
หอมขึ้นแต่อันเนี้ยเมื่อกี้พี่หมายชิมพี่หมายว่าผ่านเนาะ
เป็นกะปิเค็มหรือว่ากะปิจืด
ไม่เค็มมากไม่เค็มมากมีพริกลูกโดดพริกขี้หนูนะคะแล้วก็พริกจินดาเพื่อเพิ่มสีสันด้วยนะคะแล้วก็มะเขือพวงมะนาวกระเทียมไข่เจียวชะอมนี่ก็คือทอดเรียบร้อยแล้ว
แสดงว่าเป็นกะปิจืด อืม อืม อืมซึ่งอันนี้เราไปทอดเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าเราอยากให้มันแบบหายร้อนแล้วเดี๋ยวจะไปมาหั่น
จ้ะมาขั้นตอนแรกที่ต้องใส่คือ
ใส่พริกกระเทียมก่อน กระเทียมก็สัก ก็พริกนะฮะ
ก็แล้วแต่คนชอบอะแต่ว่าถ้าแบบเผ็ดมันต้องเผ็ดเผ็ดรสมันต้องจัดจ้านนิดนึงอะ
ชอบกระเทียมเหลือเกินพี่ซี
ใช่เป็นคนชอบกระเทียม
ตำให้โดนตรงนู้นด้วย โอ๊ยโอ๊ย
อย่างเดี๋ยวมันกระเด็นเข้าหน้า
โอ๊ยซึ่งครกเนี่ยก็จะไซส์แค่นี้ จะไม่เคยเปลี่ยนนะเอามาก่อนเอามือออกก่อนเอามือออกไปยังไม่ละเอียดใช่ไหม
ใช่ยังไม่ละเอียด
อยากตำมะเขือพวงนิดหน่อย แบบตำให้บุบุนิดนึง แล้วก็ใส่กะปินะฮะ
หมดเลยใช่ไหม ฉันก็ต้องใส่น้ำตาลช่วยนะ
ใช่ไงเนี่ยน้ำตาลอีสานอะก็ใส่
ชอบเหมือนกันชอบน้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลธรรมดา น้ำตาลดอกมะพร้าว
ชอบเหมือนกัน
เฮ้ยทำไมแข็งแรงอย่างนี้วะ
พี่เล่ครับ ผมรู้สึกว่าต้อง
นี่ใช่ไหม มะนาวนะฮะ เชฟป้อมบอกว่าควรจะหั่นให้ถึงแกน ให้ใกล้ที่สุดเมื่อกี้นะคะก็ใส่น้ำตาลดอกมะพร้าวลงไปเธอใส่เข้าไปเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณนึงอะ ประมาณนึงอะบีบเลยครับบีบเลยฮะ
แป๊บนะฮะ
ก็สูตรใครสูตรมันชอบหวานนำเปรี้ยวนำหรืออะไรก็ว่ากันไปแต่ผมมาชอบแบบเข้มข้นคือติดหวานนิดๆเนี่ย
แล้วก็เอาน้ำปลาสักกระจุดเพื่อกลิ่น
ก่อนที่จะลง
เพื่อกลิ่นหยุด คิดเอง
เค เลิศเดี๋ยวผัดแล้วมันก็จะหายไปอีก
โอเคงั้นเรามาทำกุ้งต่อนะคะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน EP ของพ่อบ้านดารา
พ่อบ้านดารานะคะสามารถติดตามกันได้ทาง YouTube นะคะอายานี่ถ้าทำอะไรไม่ได้เรียกพี่เล่พี่เล่จะจัดการให้
ฝากติดตามช่องพ่อบ้านดารา Channel ด้วยนะครับ
ครับผม ทั้งนี้เลยใช่ไหม ขอน้ำมันนิดนึงได้ไหม อุ๊ย
เดี๋ยวเสร็จแล้วพอกุ้งสุกอ่ะเราก็จะเอาตักกุ้งออกมาก่อน ดีจังเลย
ได้ละ
โอเคก็ตักกุ้งออกมาพักก่อน แล้วก็เอาอันนั้นแม่มันกุ้งมาเลยนั่นแหละผัดต่อเลย
มาทำอะไร โอเค
กระทะเดิมนะฮะ ก็จะผัดใช่ไหม
ใส่อีกใส่ให้หมดเลย
หรือว่าไม่ต้อง
ซึ่งพอหอมๆก็
ก็ใส่
ได้แล้วเอาข้าวมาเลยครับ
ข้าว อย่ากระเด็นฉันสอบไปข้างนอก
ขอน้ำพริกอีกนิดนึงได้ไหม ได้ยินที่พูดไหมเนี่ย
ได้ยิน ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้เลยเอาอีกปะ แล้วก็มะเขือพวงลงนะฮะ
ได้ครับ
ป้าโดนหน้าเลยจ้ามะเขือพวงเนี่ยก็จะเลือกแบบอ่อนๆเนาะ
ลงเลยครับ มาเลย
กุ้งลงไปผัดนะฮะเอามันไหม
เอา นั่นแหละที่อยากได้
เฮ้ยน่ากินมากอะ
โอเค มา
เสร็จแล้วค่ะ
ใส่จาน เดี๋ยวรอไข่
ก็คือ วางเลยนะ เฮ้ย เสร็จแล้วแบบสวยงามมากตั้งแต่ทำมา
มันต้องงี้ คือจริงๆเราสองคนน่ะชอบกินจริงๆชอบกินอาหารไทยแต่ว่าขี้เกียจทำแล้วก็ทำไม่เป็นด้วยเอาจริงๆอ่ะลองดูเลยอันนี้เดี๋ยวเผื่อนะไปเสริมแล้วกันฉะนั้นบีบมะนาวสักหนึ่งดอก
เอ อ จะต้องชิมอันนี้ก่อนไหมโดยที่แบบยังไม่บีบอะ
ไม่ ก็มันก็ต้องบีบอยู่แล้วอ่ะ
จบหลังกระทะไงพี่
บีบทีนึง บีบทีนึง
บีบก็ได้บีบให้มันโดนนั่นดิมันกระเด็นกระดอนหมด
ประมาณนี้
จริงๆมันอยู่ที่กะปิด้วยเนาะ
มันคือกะปิเลยแหละก็เพราะว่า
อะไรเธอไม่คลุกเหรอ
ไม่ต้องคลุกอ่ะ
นี่ กะปิอันนี้สวนสรันฟาร์มคาเฟ่ที่ระยองหรือไงเนี่ยแหละ
รออย่าเพิ่งเคี้ยวหมด ไง เป็นไง ถือว่าอร่อยนะกำลังดีเลยรสชาตินี้เลยที่เราชอบ
อยากให้ทุกคนกิน
กำลังดีรสชาติเนี้ย
พี่ใหม่เอ๋ยอร่อยมาก
กะปิดี
ไข่เจียวดี
ดีหมดทุกอย่างอ่ะ
กุ้งดีกะปิดีอ่ะกะปิดีมากอ่ะไปไหนแล้ว ภูมิใจเสนอมากชาติไหนกินหมดเนี่ย ติดต่อได้นะแต่ขายแบ่งขาย
แล้วแต่คนชอบแบบไหนนะกะปิก็แล้วแต่ว่าใครเอาใช้กะปิแบบเค็มแบบจืดก็ดูรสชาติที่ชอบแล้วกันแต่ผมชอบแบบเข้มข้นจัดจ้านหวานนำนิดๆมันจะเข้ากันกำลังดีเลยอร่อยมากไม่อยากจะคุยเลยว่าอันเนี้ยอร่อยถูกต้องลองไปทำดูนะครับอันนี้เมนูนี้มีชื่อว่าข้าวผัดคลุกน้ำพริกกะปิกุ้ง
อร่อยมาก
ตามนั้นเลย
คุณฟ้าครับตักครับตัก กุ้งนี่ก็ดี ฉันเข้าใจแล้วเวลาบอกว่าทำอะไรเร็วแล้วไม่ทันอ่ะ
เหี้ยตากูก็มองไม่เห็นว่านี่โฟกัสหรือไม่โฟกัสวะเนี่ย
เป็นไง อร่อยเนาะไป ไม่รอกูเลย
นี่มองกล้องด้วย
ว้าว
มองกล้องด้วยอร่อยป่ะ
ดีไหมดีไหมกล้องไหน
อร่อยพี่ อร่อยมากครับทุกคน บอกป่ะ
พ่อบ้านใจกล้าเอ้ยพ่อบ้านดารา ดีไหมดีเนาะ
กล้องเข้ากล้องเข้าลอง
ดีไม่ดี
ลองกล้องเข้า
ก็บอกว่ากล้องเข้าอีก
กล้องมือเข้า
นึกว่าให้กล้องเข้า
บัง
นึกว่าให้กล้องเข้า
อร่อยป่ะ
อร่อยพี่เข้มข้นมาก
เนาะเข้มข้นแบบดีเวอร์อยู่ที่คนตำด้วยแหละเมื่อกี้
มันก็ต้องอย่างนั้นแหละ ต้องอย่างนั้นแหละ
หนึ่งคำพี่ซีไม่มีใครให้พี่ซีตำไง
ยัง
ให้พี่เล่ลองไหมช้อนหนึ่งกันนะพ่อบ้านดารา
ไปพี่เล่ไป
ไป
มันจะเห็นไหมนะเห็นแต่ดากกันนั่นน่ะ
นี่
อ๋อ
พี่เล่เขารู้มุมกล้องน่ะสุดยอดอะไรนะอะไรนะ
เด้ อะไรนะ
เจ๋งเป้ง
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 โหแก่มากเลยเจ๋งเป้งเนี่ย โอเค โอเคขอบคุณมากครับ
โอเคครับ
ลองไปลองทำกันดู